สำหรับตัวอย่างถัดมานะครับ เราจะทำการ add นะครับ 2D iMachining นะครับ เลือก Geometry นะครับ ก็เลือกเป็น Pocket นี้นะครับ Automatic Select ไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของตัว Pocket แบบเปิดนะครับ ผมกำหนดเป็น Mark Open Edge นะครับ บอกว่าเป็นส่วนนี้เป็นด้านเปิดนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ จากนั้นเลือก Tool นะครับ Select Tool นะครับ จากนั้นในส่วนของตัว Level นะครับ บอกว่าเป็น Level นี้นะครับสำหรับความลึก Pocket นะครับ Upper Level ก็เป็นส่วนนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของตัวเทคโนโลยีวิสาสนะครับ ก็ลองคำนวณดูก่อนนะครับ จากนั้นลองดู toolpath นะครับ โอเค เราก็จะได้ในส่วนของตัว toolpath 2D iMachining นะครับ ลอง Simulate ทั้งหมดดูนะครับ Solid Verify นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ